สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Cash Giraffe นะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอ่ะในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เป็นแนวโหลดแอปแล้วก็เปิดใช้งานนะครับเพื่อรับคะแนนนะอ่ะตัวนี้เนี่ยมันคิดเป็นเพชรนะครับแต่ว่าผมเรียกเป็นคะแนนแล้วกันนะสมัครใหม่เนี่ยจะได้ พันแปดร้อย คะแนนนะครับ ถอนขั้นต่ำใช้อยู่ที่ สองพัน คะแนนนะเราก็หาเพิ่มอีก สองร้อย คะแนนก็สามารถถอนได้นะครับซึ่งเนี่ยมันจะมีแอปให้ดาวน์โหลดก็พวกนี้นะครับเนี่ย ก็มีค่อนข้างหลายแอปอยู่นะเราก็โหลดมาแล้วก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราเข้ามาเปิดใช้งานก็มันจะขึ้นมาแอปตรงนี้นะครับ ซึ่งผมโหลดมาเพิ่งหนึ่งแอปนะครับอ่ะก็ได้คะแนนรวมกันทั้งหมดเนี่ยอ่าสองร้อยหนึ่งคะแนนนะครับ อ่ะถ้าผมเล่นอีกอ่าห้าร้อยสี่สิบวินาทีเนี่ยก็จะได้รับเพิ่มอีกสิบสอง เอ้ยเออสิบสองคะแนนถูกแล้วนะครับอันนี้เนี่ยผมเล่นรวมเนี่ยอ่าสี่ชั่วโมงกับ สี่จุดสอง ชั่วโมงนะครับอันนี้ ได้มาสองร้อยหนึ่งคะแนนนะครับอันนี้ถ้าได้ยินเสียงสุนัขก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะบรรยากาศมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในส่วนของการถอนนะครับถอนขั้นต่ำก็อย่างที่ว่าไปนะครับ อันนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับอ่าในส่วนของการถอนเนี่ยเราก็กรอก อ่า ที่อยู่ PayPal นะครับแล้วก็ใส่รหัสนะตัวนี้เนี่ยไม่ต้องสแกนใบหน้านะครับก็สามารถถอนได้เลยถ้าเราถอนสมมติผมถอนตอนนี้นะครับมันจะเข้าช่วง สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับถ้าเราถอนหลัง สิบสามนาฬิกาอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเข้าอีกวันหนึ่งนะครับก็ใช้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งวันนะแต่ถ้าเราถอนช่วง สิบโมงเช้านะครับเป็นต้นนะครับหรือว่าเก้าโมงเช้า แปดโมงเช้าประมาณนี้เนี่ยมันก็จะเข้า สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับ อ่ะโอเคทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของ ยอดเงินเข้านะครับอันนี้เนี่ยผมถอนไปนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะอันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดวันที่ผมถอนนะครับ อ่ะก็กดเข้ามานะครับมันจะขึ้นวันตรงนี้นะครับอันนี้ผมถอนวันที่ อ่าสิบเจ็ดนะครับอ่ะก็ถอนช่วงเช้าแหละ อ่ะมันก็เข้ามาวันที่สิบเจ็ดนะครับเนี่ยก็ตามนี้เลย อ่ะถอนวันที่สิบเจ็ดก็เข้ามาวันที่สิบเจ็ดนะครับในส่วนของเวลาเข้าอ่ะก็ สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับบางทีเนี่ย มันก็ สิบสามนาฬิกาก็มีนะครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยเห็นถึงบ่ายสองนะ คือส่วนใหญ่อ่า สิบสองนาฬิกาห้าสิบกว่านาทีมันก็จ่ายละบางทีก็ สิบสองนาฬิกามันก็แล้วแต่คิวนะครับ อ่าเงินเข้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอ่าเงินเซนยูโรนะครับยี่สิบเซนยูโรนะถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณแปดบาทนะครับ ก็ตามนี้เลย ไม่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูในส่วนของ อ่า PayPal ผมก่อน อ่า PayPal อ่ะก็ประมาณ เจ็ด บาทกว่านะครับ อ่ะก็ตามนี้ อันนี้เนี่ยผมก็ถอนมา สอง วันละ อ่ะเป็นค่ายเดียวกันนะครับอ่าเมื่อวาน Greedy Dragon นะครับ วันนี้เป็นของอ่า Cash Giraffe นะครับนะก็จ่ายปกติดีนะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนยืนยันตัวตน เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ ก็ไปยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว PayPal มันจะมีปัญหานะ อ่ะก็ Giraffe ก็ตามนี้นะครับ ก็จ่ายปกติดีนะครับ อ่ะสะสมไปเรื่อยนะครับ อย่างน้อยเนี่ย อ่าใครที่มี PayPal ก็ถือว่ายังโชคดีนะ ก็ไปยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าสมัครใหม่เนี่ยได้ พันแปดร้อย คะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยผมได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ อ่ะก็พอดีคนกรอกมาต่อผมสองคนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ได้มาเพิ่มมา สองร้อย คะแนนนะครับ อันนี้ที่ผมเปิดใช้งานเองก็ได้มา สองร้อยหนึ่ง คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ก็ได้ถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนแอปอื่นๆเนี่ยมันก็ยัง มีมาให้โหลดเรื่อยๆนะ เราก็โหลดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดใช้งานนะครับ ก็ตามนี้ถ้าใครมีหลายเครื่องเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ก็เอาไว้สะสมเอาไว้ถอนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ